ขุดค้นนะครับ
เราจะไปชมหลุมขุดค้นไดโนเสาร์ที่
อ่าวันนี้นะครับ ตอนนี้ น้องๆเราก็
พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ
กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ
คงจะเดินขึ้นไปสักครู่หนึ่ง
อ่า ใช่ครับ
อันนี้คือทางที่เดินขึ้นมานะครับ ประมาณห้าร้อยเมตร เดินขึ้นเขาตลอด ก็จะเห็นหลังคาสีแดงอยู่ นี่ก็จะถึงแล้วครับ หลุมขุดค้นไดโนเสาร์ โอ้เหนื่อยเหมือนกัน
โอ้ย
นี่ครับ
ไปกิน
พิพิธภัณฑ์แหล่งขุดค้นไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว นะครับ กุ้มนี่ก็คือกองครับ ข้าวเปลือกที่เขาเอามากองรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่ากุ้มนะครับ ภูกุ้มข้าวก็เหมือนจะ เป็นภูขนาดใหญ่ นะครับที่เหมือนเขาเอาข้าวมารวมกัน อันนี้จะเป็นโครงกระดูกจำลอง นะครับเดี๋ยวไปดูโครงกระดูกจริงบ้างครับ อืม อันนี้คือโครงกระดูกจริง ใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ นะอันนี้ก็คือ อีกส่วนหนึ่งของร่างกายไดโนเสาร์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะครับตัวนี้น่าจะเป็นซี่โครง โอ้เยอะครับเยอะ นะเศษ ชิ้นกระดูก ไดโนเสาร์ ดูระดับดินเดิมนะครับ ระดับดินเดิมก็คือจะอยู่บริเวณ ทางเดินเลยครับ อืม ครับเหมือนเขาจะทำเป็น ร่องน้ำไว้นะครับคือน้ำมันจะไหลลงมาจากภูเขา แล้วมันจะ เพื่อไม่ให้มันโดนกับ ซากกระดูกนะครับ ทางพิพิธภัณฑ์ก็จะทำร่องน้ำเบี่ยง เบี่ยงลงก็จะมีท่ออยู่ ท่อ พี วี ซี นะครับ คงจะตัวใหญ่มากครับเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีที่แล้ว นะครับใหญ่มากครับ นี่เรามาดูประวัติแป๊บหนึ่งภูกุ้มข้าว หลวงปู่หาสุภโร นะครับ สาธุครับหลวงปู่นมัสการหลวงปู่ครับวัดสักวันภูกุ้มข้าว อำเภอโนนบุรีอำเภอ ตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ นี่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม อันนี้หลวงปู่เล่าไว้ นะครับ อาตมาได้พาภิกษุสามเณรในวัดพัฒนาถนนรอบภูเขามาหลายวัน ทีนี้เมื่อไปถึงจุดซากไดโนเสาร์นั้นไม่นึกว่าจะเป็นกระดูกไดโนเสาร์ เข้าใจว่าเป็นต้นไม้กลายเป็นหินเรี่ยราดอยู่ตามเขายาวประมาณสิบเมตร เข้าใจว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ ก็เลยหยิบถือเอากระดูกหนักประมาณหกกิโลได้ นำมาเก็บไว้ที่ศาลา ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โอ้กินเวลานานมากนะครับยี่สิบกว่าปี นะ อาตมาได้ขึ้นไปนั่งวิปัสสนาอยู่ที่หลังภูกุ้มข้าววันนั้นเป็นวันฝนตกหนัก ปรากฏว่า ได้นิมิตเห็นสัตว์ชนิดหนึ่งคอยาวๆเล่นน้ำอยู่ในสระน้ำที่วัดที่เราอยู่นี่แหละ ไม่นานมันก็ หายไปครั้นปี สองห้าสามหก ก็นิมิตอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อปี สามเจ็ด ตอนเข้าพรรษาก็นิมิตเห็นอีก อยู่ใกล้ประมาณสิบกว่าเมตรเท่านั้นอีกสามวันต่อมาก็นิมิตเห็นแสงสว่างสีเหลือง แล้วก็เห็นรถบัสสีแดงวิ่งมาจากถนนทิศใต้มาที่วัดเรานี่แหละจากนั้นก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่ง เดินออกมาหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ท่านชี้ลงตรงพบกระดูกไดโนเสาร์แล้วพูดว่าที่นี่สมบูรณ์แล้วจากนั้นภาพก็ค่อยๆหายไปอันนี้คือหลวงปู่ท่านเล่าไว้ นะครับ พออาตมา พอเช้าอาตมาไปตรวจดูตรงที่รถคันนั้นจอดก็พบชิ้นส่วนกระดูกเป็นหิน โผล่ออกมาก็เก็บมากองไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชิ้นไปเจริญพรท่านนายอำเภอมาตรวจดู เมื่อท่านมาตรวจดูก็ไปแจ้งไปที่จังหวัดและได้ดำเนินการแจ้งให้ทางกรมทรัพยากรธรณี มาตรวจสอบ ปีสามแปดนะครับนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของกระดูกไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว ซึ่งพระญาณวิสาลเถระ พระครูวิจิตรสหัสคุณเจ้าอาวาสวัดสักวันได้นิมิตเห็นไดโนเสาร์และพบแหล่งสะสมกระดูกซึ่งต่อมานาย นายวราวุฒิศรีสุธานศรีสุธร นักธรณีวิทยาและคณะสำรวจกรมทรัพยากรธรณีก็ทำการสำรวจขุดค้นอย่างเป็นระบบจากนั้นได้ก่อตั้งเป็นอาคารหลุมขุดค้น ไดโนเสาร์และพิพิธภัณฑ์สิรินธรขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแหล่งศึกษาและวิจัย เผยแพร่ความรู้ด้านธรณีวิทยาและบรรพชีวินจนถึงปัจจุบันโอ้ นมัสการหลวงปู่เด้อนี่เอามรดกตกทอดตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ นะครับมาให้ลูกหลานชม นะครับอ้าว ก็ ยังมีอีกป้ายหนึ่งนะครับ เอาฝั่งนั้นก็จะเป็นหินครับ เป็นหินนะ นะครับ นี่ภูกุ้มข้าวครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้ ครับกุ้มคือคือกองนะครับตัวอย่าง แหล่งที่พบซากดึกดำบรรพ์ในประเทศไทย ก็จะมีหลายแหล่งครับ กาฬสินธุ์ขอนแก่นอุดรธานีสกลนครชัยภูมิเลยมุกดาหารปราจีนนครราชสีมาเพชรบูรณ์หนองบัวลำพูอุบล นครพนมพิษณุโลกร้อยเอ็ดสระแก้ว พะเยาบุรีรัมย์อำนาจเจริญ นะครับ ดูจากฝั่งทางนี้นะครับ นี่ระดับดินเดิม นะครับระดับดินเดิมอยู่ตรงนี้ยังเป็นตอไม้อยู่ นะครับลึกลงไปประมาณ สี่ถึงห้า เมตร นะครับก็จะพบ ซากกระดูกไดโนเสาร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง นิทรรศการบ้างครับ อันนี้จะเป็นการจำลอง กระดูกส่วนหัว นะครับ ภูเวียงโกซอรัสสิริธรเน นะเป็นชื่อไดโนเสาร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดูก ส่วนต่างๆกระดูกต้นแขนครับ อันนี้ ต้นแขนขวา อันนี้ต้นแขนซ้าย นะครับ อันนี้กระดูกสะโพกซ้าย ต้นขาขวาโหใหญ่มากครับ น่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะ ความสูง นะครับ อันนี้กระดูกปีกสะโพกขวา กระดูกใต้กระเบนเหน็บ นะครับ เขาบอกว่าในหลุมที่เราดูเมื่อกี้นี่ครับ สามารถแยกได้สี่ตัว นะครับ หลุมที่เราไปผ่านมาดู เมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นภาพจำลอง มีกระดูกหกร้อยห้าสิบชิ้น น่าชมมากครับ ขึ้นมาช้าไป ครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ